ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครูสมณะพระอริยเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรก้าวจนที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรับส่งการบ้าน อ่า อ่านสุขทุกข์ชอบชังแล้วกำจัดอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมา อ่า เล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าสุขทุกข์นี้เราพอเราพบแล้วเนี่ย เรา กำจัดอย่างไรหรือเรามีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ หรือแม้แต่เรานึกไม่ออกนะคะ แต่ว่าถ้าเราพบสุขทุกข์สามารถที่จะเอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันได้นะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขณะนี้เรามี ค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมอยู่ที่ สวนป่านาบุญสามนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ พี่น้องที่อยู่ในค่ายก็อยู่ในค่ายกำลังรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งก็จะเป็นพี่น้องที่มาจากหลายจังหวัดนะคะ เข้ามาร่วมรวมกันอยู่ณพื้นที่ที่เรียกว่าออนไซต์ แต่ขณะที่ออนไลน์นะคะ พวกเราก็ อ่ามาร่วมกันล้างสุขทุกข์ มาอ่านสุขทุกข์ชอบชัง แล้วก็หาวิธีกำจัด นะคะ ให้เป็นสภาพไม่สุขไม่ทุกข์นะคะ ค่ะ ท่านแรกนะคะ วันนี้อสุนันท์พานิชค่ะ มีต่อไปก็คืออาจารย์เอนะคะ แล้วก็สมใจค่ะ อ่าออนวิภาค่ะ มี ตอนนี้ยกมือตามลำดับนี้นะคะ อสุนันท์สะดวกหรือยังคะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่เป็นลูกนะคะ เป็นน้องนนท์นะคะ นนทพัฒน์เชิญครับ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งครับ กราบคารวะครูทุกท่านครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ชื่อนนทพัฒน์ ศุกรเวชศิริครับ อายุ สิบเก้า ปีครับ อยู่จังหวัดศรีสะเกษครับ จะมา ส่ง เรื่องกิเลสครับ ก็คือว่า อ่า อันนี้ก็คือประมาณหนึ่งปีที่แล้วครับ แม่เคยซื้อไอ้ขนมอบกรอบอะครับ ที่เป็นพวกผลไม้อบกรอบอะครับ แม่แม่ซื้อมาทีนี้ก็มาแบ่งให้เรากิน
อืม
เรากินได้ประมาณตอนแรกๆก็รู้สึกว่าอร่อย ทีนี้พอวันพรุ่งนี้ต่อมาก็กลับมากินอีกรอบหนึ่ง ก็รู้สึกมัน มันเหมือนมันจะอ้วกออกเลยครับ มันกินกินไม่อร่อย ไม่ชอบเลยครับ มองเห็นเอ่อถุงขนมมันก็เหมือนมันจะอ้วกออกมาเลยครับ แล้วทีนี้ก็ ก็บอกว่าแม่ไม่กินแล้วแม่กินไปคนเดียวเถอะ ทีนี้แม่ไม่เป็นเหมือนกันเหรอ ก็ถามแม่ แม่ก็บอกว่าไม่เป็นอะไรก็อร่อยดีนะ แล้วทีนี้ก็จบไปครับ ทีนี้แม่ก็กินที่เหลือแม่ก็กินคนเดียวครับ ทีนี้ก็ผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอผ่านมาแต่ละวัน บางวันไปตลาดไปเจอถุงขนมเราก็รู้สึกเหม็นรู้สึกจะอ้วกครับ มันมันเห็นแล้วมันมีความเขาเรียกว่าเอ่ออ่าเรียกว่าอะไรความคิดเรามันแสดงออกมาเลยครับว่ามันเหมือนมันจะอ้วกออกมาเลยครับอาการมันออกครับ มันเหมือนว่ามันเหม็นตั้งแต่ตอนกินรอบที่สองแล้ว ทีนี้มันก็มาอาการออก มันก็รู้สึก โอ้ไม่อยากมองไม่อยากได้ยินเลยครับว่าขนมอบกรอบเอ้ยอะไรผักอบกรอบเนี่ยพูดทีไรก็เหมือนมันจะเหมือน
<chuckles>
อ้วกออกมาเลยครับ ทีนี้ก็ผ่านมาเรื่อยๆจนมาถึงเมื่อวานก็เจออีกแล้ว ทีนี้ก็รู้สึกว่าเราก็พยายามที่จะอ่าอ่านสุขทุกข์ครับ ว่า
อืม
เราชอบชังอะไรอย่างงี้ยังไงทีนี้เราก็คิดว่าเราจะไปชังมันทำไมเรา มันไม่ได้มีอะไรเลยแค่ได้ยินเฉยๆว่าผักอบกรอบอะมันไม่ได้ มันไม่ได้จะถือมีดมาจ่อคอเรา นี่ครับ เราจะไปกลัวทำไมแค่คำนั้นเอง
<chuckles>
ก็ประมาณนี้ครับแต่ว่ามันก็พยายามลดไปเรื่อยๆครับ
อืม
มันลดได้นิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่าก็รู้สึกว่าลดได้กว่าแต่ก่อนครับ ก็ขอคำชี้แนะด้วยครับผมครับ
ลดความชังเหรอครับนนท์
ครับใช่
ลดความชังใช่ไหมลดอาการนั้นใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ
เออพอเห็นมันผะอืดผะอมเลยเหรอโอ้โหอาการแสดงว่ามันมันทำให้ตอนนี้น่ะคือเรื่องของอาหารแต่มันทำให้นนท์มีสภาพของทุกข์ใช่ไหมคะมีสภาพของทุกข์แล้วทีนี้น่ะสิ่งที่เราเราต้องการ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นเป้าหมายของเราก็คือไม่สุขไม่ทุกข์เนาะ ไม่สุขไม่ทุกข์หรือยินดีกับการที่จะเจอขนมนี้ก็ได้ ไม่เจอน่ะมันยินดีอยู่แล้วเพราะมันชังใช่ไหมคะแต่ถ้าเจอก็ไม่ทุกข์เนี่ย ก็เท่ากับว่าเราไม่มีสุขมีทุกข์กับกับอ่าขนมนี้ได้แล้วทีนี้ จะทำอย่างไรนะคะ อานนท์นนท์พอนนท์เจอความรู้สึกนี้แล้วนนท์ก็นนท์นนท์ใช้เอ่อใช้การพิจารณาสุขทุกข์ว่ายังไง ถามกลับไปก่อนว่านนท์คิดยังไงครับ
ครับ ก็ คิดว่า มันก็เหมือนว่ามัน ก็แค่ เราไม่ได้ไปแตะต้องอะไรมันครับ แค่ได้ยินหรือว่าแค่เห็นเฉยๆก็ เราก็พิจารณาว่า มันยังไม่ได้เข้ามาในร่างกายเราสักหน่อย เราจะไปอ้วกทำไมก็ เราจะไปผะอืดผะอมทำไมครับ เราก็พูดกับมันดีๆครับ ก็ ประมาณนั้นครับ
แล้วมันหายไหมครับ
มันก็
มันหายชังไหม
มันไม่เท่าไรครับ
มันมันก็ยังไม่ได้หายชังเท่าไหร่ใช่ไหมมันยังรู้สึกมันยังรู้สึกอยู่แต่ถ้านนท์มาคิดใหม่เนาะคิดใหม่ว่าตอนที่นนท์รู้สึกชังอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ สุข นนท์จะมีความความสุข หรือไม่ทุกข์อ่ะ ถ้าสิ่งนั้นมันไม่ได้อยู่ใกล้เราใช่ไหม หรือว่ามันไม่ได้ไม่ได้มาข้องเกี่ยวกับเรานี่เราจะเป็นสุขนี่คือสภาพที่เราอยากได้ เรามีความยินดีหรือ สุข สุขรวงของเรานั้นคือถ้ามันไม่ได้ต้องมาสัมผัสข้องเกี่ยวกับ กับอ่า ผักอบกรอบนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยเรามามาเห็นมันหรือมันมาอยู่ใกล้นี่มันทำให้มันทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจของเราเกิดขึ้น ถ้า หยุดอยากได้สุข จากการที่ไม่มีขนมอยู่ใกล้ไม่มีเอ่อผักอบกรอบนี้อยู่ใกล้ นนก็จะไม่ทุกข์ เมื่อมีมันอยู่ใกล้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมนนคิดดูนะสิ่งนี้น่ะมันก็อยู่คู่ไปเห็นไหมความรู้สึกของถ้าเราหยุดหยุดอ่า หยุดอยากคำว่าหยุดอยากของเราตอนนี้คืออยากไม่ได้ข้องเกี่ยวกับขนมนี้ อยากให้ขนมนี้ไม่มาอยู่ใกล้เราตอนมันอยู่ที่อื่นนนก็ไม่ได้รู้สึก แต่ถ้านนคิดถึงมันนนก็จะรู้สึกใช่ไหม
ใช่ครับ
แม้แต่คิดก็รู้สึกเนาะอาการหนักมากเลยนะ <laughs> เอออาการชังน่ะมันหนักมากเลย ทีนี้แล้วชังเขาแล้วเราเป็นสุขไหม
ใช่ ไม่ครับ
เออมันเห็นสภาพของทุกข์ใช่ไหมทุกข์จากการชังเนี่ยมันก็เป็นทุกข์มันเป็นทุกข์ทุกข์จากการอยากเอาออกไปไกลตัวไม่อยากให้สิ่งนี้มาข้องเกี่ยวกับเราเนี่ย
ไม่ไม่
มันอาการหนักเลยเนี่ยที่เราเห็นแล้วก็มันเป็นทุกข์แล้วนนท์ไม่ได้อยากได้ทุกข์นั้น นนท์ไม่อยากได้ทุกข์นั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยแม้นนท์จะ ไม่มีขนมนั้นอยู่ ใกล้ตัว อยู่ในความคิด นนท์ก็ยังทุกข์เลยนนท์ก็ยังคิดมาเป็นทุกข์ได้เลยสิ่งที่นนท์จะทำได้มีวิธีเดียวคือ หยุดอยากได้ความรู้สึกสุขจากการที่ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับขนมนี้ หยุดอยากได้ความ รู้สึกสุขจากการไม่ได้ข้องเกี่ยวกับขนมนี้เอาคำบอก ความที่นนท์จะเรียบเรียงความคิดนะความคิดนะคะถ้านนท์ไม่ได้อยู่ใกล้มัน ใกล้หรืออยู่ไกลหรือมันจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยนนท์ก็ไม่สุขทุกข์กับสิ่งนี้นนท์จึงจะปลอดภัยจากทุกข์จากสิ่งนี้นะ นนท์จึงจะไม่ทุกสุขไม่ทุกข์จริงๆมันต้องเอาออกจากความคิดไม่ใช่จากสิ่งของ ไม่ใช่จากของเพราะว่าตอนนี้น่ะมันอยู่ทั้งในความคิดมันอยู่เริ่มต้นอยู่ในความคิดเราแหละแต่ว่าแม้มีสิ่งของกระตุ้นหรือไม่มีอ่ะนนท์ก็ยังนนท์ก็ยังทุกข์เลย
ครับ
พอเข้าใจไหมเนี่ยพอพอเข้าใจลองเรียบเรียงความเข้าใจตามภาษาที่นนท์เข้าใจดูครับว่านนท์เข้าใจว่ายังไง
เข้าใจว่า เอ่อ เรา ไม่ ไม่ต้องไปสุขไปทุกข์กับมันว่า มันจะ เอ่อ เขาเรียกว่ายังไง เราไม่ต้องสุขกับทุกข์ในว่ามันจะมีหรือมันไม่มีสิ่งนั้น ไม่ว่าจะอยู่ในความคิดเราหรือที่เราเห็นจริง ๆ ครับ
อืม ถ้าเราไม่มีสุขทุกข์เราก็จะไม่ทุกข์มันแม้มันอยู่ใกล้ เราก็จะไม่ สุขแม้มันอยู่ไกล ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครูป้อมจะมาคุยด้วยนะคะค่ะ นี่เป็นนี่เป็นโจทย์ที่ดีอีกโจทย์หนึ่งนะคะเห็นไหมคะมันอยู่ในความคิดเราใช่ไหมทั้งๆที่สิ่งนี้มันมีอยู่ในโลก มันมีอยู่ทั่วไปอยู่แล้วเออขนมนี้มันจะอยู่ตรงไหนก็ตามจะใช่ของนนท์หรือว่ามาอยู่ในบ้านเราหรือไม่ก็ตามนั้นมันมีอยู่แล้ว แต่ว่า นนท์ทุกข์เพราะใจของเรานนท์เข้าใจตรงนี้ใช่ไหมครับ เอาใจไปเกี่ยวกับมันน่ะไปเกี่ยวกับมันที่ชังสิ่งนี้สิ่งนี้มันมีอยู่แล้ว
ครับ
มันมีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าใจเราไม่ไปข้องเกี่ยวกับเขา เราก็จะไม่ทุกข์ ตรงที่ว่าเราชังไปข้องเกี่ยวแบบชังมันก็ทุกข์ตรงที่มันได้มาแต่ถ้าข้องเกี่ยวแบบชอบเนี่ยมันก็ทุกข์ตรงที่มันไม่ได้มา นี่มันเป็นธรรมดาแบบเนี้ยสภาพธรรมดาแบบนี้แต่ว่าวิธีการน่ะวิธีการที่เราจะพิจารณาจะคิด พี่ป้อมพร้อมยังครับโอ้แนวคุณรู้ป้อมจะมาช่วยแบ่งปันนะคะ ว่าจะเอาออกจากความคิดนนท์ได้อย่างไรไอ้ทุกนี้น่ะนะคะค่ะ
ได้ได้ได้
อ่าโอเค
อ่ะ
<laughs>
เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับ เจริญธรรมน้องนนท์
ครับ
โอ้สนุกดีเนาะ ได้เห็นความทุกข์ <laughs>
การจะอ้วกเลยค่ะ
โอ้นี่ ป้อมแลกเปลี่ยนแบบนี้แล้วกันนะว่า ตะกี้จากฟังแล้วเนี่ย พอแม่ให้อาหารมาเอาขนมหรือว่าอะไรมาให้เรากินไม่รู้เนาะเคยเป็นขนมหรือไง
มันเป็นผักอบกรอบ
ไม่ได้มาอบกรอบเนาะ แล้วไม่เคยอร่อยไหม
มันเคยอร่อยครับ แต่ว่าพอกินรอบที่สองมันไม่
มันเคยอร่อยเนาะ
ครั้งที่หนึ่งนั่นแหละ
อืมเออ เราจะเห็นเลยว่า เวลาเราอยากได้สุข สมใจจากความอร่อยของเราเนี่ย พอเราไปกินเข้าไปเราไปกินรอบแรกเนี่ยมันได้สุขสมใจเนาะ แล้วเราก็เพลิดเพลินกับความอร่อยตรงนั้นน่ะ ที่มันสั่งสมเนาะ เราก็อยากได้สุขกับความอร่อยตรงนั้นในรูปนั้น แล้วเราพอมาเจอเนี่ยพอเป็นครั้งที่สองที่เราไปกินเนี่ย จริงๆแล้ว เราก็ดูว่ารสชาติมันแตกต่างไปกับครั้งแรกเนาะ แต่สำคัญแล้วปฏิกิริยาที่มันผลักออกมาเนี่ยมันรุนแรงกว่าครั้งแรกเรากินยังไม่เป็นไรเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมครั้งนี้มันถึงเป็นอย่างนั้นเนี่ยใช่ไหม เรามาทำความเข้าใจตรงนี้นะว่า สองส่วนคือหนึ่งถ้าเรากินไปแล้วมันมีปฏิกิริยาต่อร่างกายที่เราไม่สมดุลแล้วรู้สึกว่ามันจะอ้วก หรือว่าได้กินแล้วมันผลักเหมือนกับมีปฏิกิริยาที่ไม่สมดุลกับเรานะ เราก็จะรู้ได้ตามความจริงว่าเออมันไม่มันไม่เข้ากับร่างกายหรือไม่ไม่เหมาะกับร่างกายเนาะ แต่ตอนที่เรากินเข้าไปเนี่ยเรามีความอยากได้สุขสมใจที่ความอร่อยที่เคยเราเคยกินมาเนี่ย เวลามันเป็นตรงกันข้ามเนี่ยมันก็จะรู้สึกชังแรงนะ มันก็เลยไปชังกันแล้วจริงๆแล้วจริงๆแล้วความรุนแรงของ ผักตัวนั้นน่ะมันไม่ได้เกิดจาก อาหารที่เรากินเข้าไปเนาะหรือเราได้กิน เพราะครั้งแรกเรากินเรายังไม่เป็นเลยถ้ามันเป็นมันต้องเป็นตั้งแต่ครั้งแรกใช่ไหม ใช่ปะก็แสดงว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นปฏิกิริยาให้เราทุกข์ให้เราชัง แต่ความชังมันเกิดจากความรู้สึกของเราที่ไม่สมใจที่เราอยากได้ความอร่อยนั้น ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยเราเราไม่ต้องอยากได้สุขที่เราต้องได้รสชาติอย่างที่เราหวังว่าอร่อย แต่เราได้เรากล้าวางในสุขนี้ แล้วเราก็มากินตามความเป็นจริงว่าเราก็จะไม่ทุกข์กับการที่รสชาติมันแตกต่างไปจากเดิมใช่ไหม ถ้าเราเข้าใจแบบนี้ไปเนี่ยเราก็เห็นเลยว่าอ๋อไม่ไม่เหมาะกับร่างกายนะส่วนหนึ่งละ และไอ้ตัวอยากได้สุขที่สมใจของเราที่กว่าความอร่อยเนี่ยเวลามันมีปฏิกิริยาแรงเนี่ยมันทำให้ระบบประสาทเราเสียนะ ที่มันทำให้เราอ้วกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เฉพาะกลิ่น มันอาจจะเพราะเราชังมากๆกันทำให้เรากล้ามเนื้อเกร็งตัวแล้ว บีบให้เรารู้สึก ขย้อนผลักความทุกข์เราออกเนาะ เพราะเราอยากได้ดั่งใจมากคือ รังเกียจมันเลยเราอยากได้ความอร่อยแต่นี่เราชังความอร่อยแล้วรังความไม่อร่อยอ่ะเราทุกข์จากความไม่อร่อยของมันน่ะ เห็นไหม เราก็เราอยากได้สุขจากความอร่อยใช่ปะ
ครับ
เรารู้สึกผิดหวังมากเลยเนาะกับความอร่อยเนี่ยรสชาติมัน มันก็จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะ <laughs> แต่มันไม่เหมือนเดิมตรงใจเราไปเรามีสเปคของความอยากได้สุขสมใจของเราอะ ที่เราตั้งไว้ แล้วมันผิดเพี้ยนไปจากความสุขสมใจเรามันก็เลยแรงแต่ความทุกข์ของเราเลยเกิดขึ้นแรงเนาะ พอเราเกิดขึ้นแรงปุ๊บใจเราก็รู้สึกไม่สบายแรงพอคราวนี้ได้แค่กินอย่างเดียวแล้วมันจะอ้วกเลยนะ เราก็ตรวจสอบว่า ถ้าถึงความจริงเป็นความเป็นจริงนะ ถ้าสมมุติว่าร่างกายเรากินเข้าไปแล้วมันไม่สมดุลมันก็แค่นั้นใช่ไหมเราก็แค่ไม่กินมันใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าเรามีความทุกข์ที่เราอยากได้ยึดว่ามันจะต้องแบบมีกลิ่นที่มันไม่อร่อยแล้วมันมันเป็นโทษมากๆเนี่ยเราก็อยากได้สุขสมใจ ที่จะต้องให้มันไม่เป็นโทษไม่มีกลิ่นและให้มันออกไปจากชีวิต ออกไปจากความจริงของเราตรงนี้เลยเนี่ย เราก็ยิ่งทุกข์หนักใช่ไหมถ้ามันไม่ได้ออกไปแล้วมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วตกลงมันเป็นที่มันเป็นที่เสนามันเป็นที่อาหารเอามาหรือว่าจะเป็นที่ใจของเราล่ะ
ครับ เป็นที่ใจครับ
อืมแล้วเราเห็นแบบนี้ไปเนี่ย เราก็เข้าใจแล้วว่า ความทุกข์ที่แท้จริงหรือว่าความเหม็นที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้แค่เป็นให้อาหารหรือปฏิกิริยาที่เราอ้วกหรือว่าทรมานนะ ความทุกข์ทรมานที่มันน่าจะอ้วกออกไปก็คือใจที่เราอยากสุขสมใจต่างหากล่ะที่มันน่าอ้วกใช่ไหม <laughs> เนาะมันน่าอ้วกกว่าไหม
ครับ
เออมันทำให้เราคิดต่างๆนานาได้แม้กระทั่งอาหารที่มันเคยกินแล้วมันชอบแล้วมันอร่อยไม่เคยมีปฏิกิริยานะ แต่มันชังปุ๊บโหมันรู้สึกมันไม่ชอบใจเลยล่ะไอ้ความสมไม่สมใจอยากเลยมันน่าอ้วกออกไปมากกว่า อ่ะแล้วอาป้อมฝากอีกเรื่องหนึ่ง ว่า ถ้าเราชัดตัวนี้ไปเนี่ย แล้วเราก็เห็นความทุกข์นะ บางทีเนี่ยมันเห็นความทุกข์แล้วมันอยากสบายแต่ความรู้สึกไม่ทุกข์แล้วก็อักกระอ่วมไม่ชอบใจกับความรู้สึกไม่อยากอยากได้สุขที่ไม่อ้วกด้วยนะ อยากได้รู้สึกที่ไม่ทรมานด้วยเราก็ไม่อยากได้เราไม่ต้องอยากได้สุขที่มันต้องไม่อ้วก อยากอยากอยากได้สุขที่มันต้องทรมาน เราก็จะไม่ทุกข์ที่มันทรมานหรือมันจะอ้วกนะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นได้เราก็จะล้างทุกข์ในปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นมาในปัจจุบันของเราเนี่ยให้เราสลายความอยากสุขสมใจเราในทุกๆเรื่องเนี่ย ถ้าเราทำแบบนี้ได้เราก็จะทำไอ้ความรู้สึกที่เราชังใหม่เนี่ยมันก็จะดับได้ในปัจจุบันนะ แต่ที่ชังเก่าเนี่ยมันอยู่ที่เราไปสั่งสมสุขสุขจากความอร่อยไว้มาก ในทุกๆอย่างเราก็มาตั้งศีลนะ ค่อยๆละเลิกในสุขที่มันอร่อยอยากได้สุขที่มันอร่อย ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างเราจะได้มีศีลที่มีปัญญาที่มีฌานค่อยๆสลายความสุขอยากได้สุขที่มันอร่อยแล้วรู้ความจริงตามความเป็นจริงว่าอาหารรสเนี้ยมันเป็นแบบนี้ อาหารรสชาติมันไม่เป็นมันไม่เที่ยงมันก็จะต้องมันอาจจะเหมือนกันในรูป แต่ในรูปของลิ้นมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่มันจะไม่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือถ้าใจเรามีอยากได้สุขสมใจมันก็จะทุกข์ที่ไม่สมใจอยาก ใช่ไหม แต่ถ้าเรามีอย่างเดียวที่เหมือนกันไม่ว่าเราจะกินอะไรก็แล้วแต่เหมือนกันคือเราไม่มีสุขไม่มีไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ถึงจะได้กินมันก็ไม่อร่อยก็ไม่ได้สุขอะไร เราไม่ได้อยากถึงมันไม่อร่อยเราก็ไม่ได้ทุกข์อะไร เราต้องมาสภาวะตัวเนี้ย ให้มั่นคงอย่างเงี้ย แล้วความรู้สึกที่มันจะต้องเหม็น หรือมันต้องทรมานมันก็ไม่ต้องเปลี่ยวทำให้เราต้องชังที่ไม่สมใจเราใช่ไหม ทรมานเราก็ดูแลตัวเองไปสิว่าเราจะดูแลตัวเองยังไง เราจะอ้วกเราเกิดมาจากเราไม่สมดุลหรือเรากินอะไรผิดแปลกไปเราก็ได้มาตรวจสอบได้เตวิโชตัวเราใช่ไหม แล้วเราก็ปรับเรื่องอาหารไม่ยากหรอกแต่เรื่องของใจเราต้องทำใจไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
เข้าใจไหมอย่างนี้ มันก็เกิดจากการที่เราต้องทำใจสลายความอยากสุขสมใจอยากของเราเนี่ย แล้วก็อยากที่จะไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่เราไม่ชอบ มันหมดไปเนี่ยตัวเนี้ยคือตัวทุกข์ของเราที่เราต้องทำความเข้าใจแล้ว ถ้าเรามีอยากมากเท่าไหร่เราก็จะทุกข์มากเท่านั้นมันก็จะยิ่งเหม็นขึ้น น่ารังเกียจมากขึ้น และน่าขยักแขยงน่าจะจะอ้วกมากขึ้นเลยเนาะ
ครับ
<laughs> เข้าใจแล้วเนาะว่าตกลงว่า ไอ้ตัวทุกข์ของเราคืออะไร เข้าใจไหม
ใจเหรอครับ เข้าใจครับ
เออ ใจที่มันอยากสุขสมใจไม่ว่ามันจะเจอเรื่องที่มันชอบมันก็ส่งสมไว้แล้วนะ ไม่ชอบมันก็ชังพอไม่ชอบมากมากอีกทรมานกินให้เรารู้สึกอยากได้สุขจากความสบายร่างกายอีกก็ทุกข์จากความไม่สบายร่างกายอีก ได้สุขจากที่เรารู้สึกสบายมาพาเราอ้วกเราก็ทุกข์อีกแล้วก็ไม่ชอบอีกนะอยากได้สุขภาพอยากให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยนะ อยากให้ร่างกายเราไม่ต้องมีความรู้สึกแบบนี้อยากให้ต้องไม่ต้องอ้วกไม่ต้องทรมานก็ทุกข์ใจไปอีก มันเกิดจากความใจของเราที่มีความอยาก สมใจมากๆใช่ไหม มันเลยปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้มากเลยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยเราควรจะทำการที่ให้เราได้รู้ว่าทุกอาการของความทุกข์หรืออาการของความสุขที่เราสมใจเนี่ยเราแค่อยากได้สุขสมใจแค่อยากนี่คือยังไม่ได้นะใช่ไหมแค่เรากินครั้งที่สองไปมันอยากได้สุขสมใจมันยังไม่ได้เนี่ยมันอ้วกเลยนะมันทรมานเลยแสดงว่าอยากได้สุขแต่มันไม่มีใช่ไหมมันแค่คิดขึ้นว่าอยากได้สุขเนี่ยแต่มันส่งทนทุกข์ให้เราตั้งเยอะตั้งแยะแตกไปตั้งกี่เหตุการณ์มีการเป็นเหตุมีการเป็นนิทานแล้วมีการเป็นนิอธิกรณ์คือลงโทษให้เราเกิดความทุกข์มากมายเลยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเราก็เห็นทุกข์ภัยของเขาเนาะมันเกิดจากความอยากเราก็ตั้งศีลขึ้นมาลดละเลิกความอยากของเราอยากสุขสมใจเออไม่ไม่ไม่ต้องอยากสุขสมใจที่ไม่ต้องทรมานไม่ต้องอยากสุขสมใจที่ได้ร่างกายสุขภาพดีบางวันเรากินไปบางทีมันก็ต้องมีอาการปฏิกิริยาต่างๆเนาะแล้วก็ยินดีที่จะเรียนรู้สุขใจที่จะเรียนรู้แล้วก็กล้าที่จะเรียนรู้ร่างกายเราว่ากินอะไรกระทบอะไรแล้วปรับเอานะถ้ากินแล้วไม่แล้วแล้วเวลามันเป็นปฏิกิริยาที่เรากล้าเรียนรู้แล้วมันเป็นปฏิกิริยาที่ไม่สบายเราก็ได้รู้ไงว่าความจริงตามความเป็นจริงคือเรารู้แล้วว่าไม่สบายเราจะได้ปรับร้อนปรับเย็นของเราหรือปรับสมดุลร้อนเย็นของเราใช่ไหมใช่ไหมแต่ใจเราผาสุกเป็นลำดับอย่างเงี้ยมันดีกว่าไหมล่ะ
ครับ
เอองั้นก็ประมาณนี้เอาแบบนี้เนาะ
ครับ
เลิกอยากได้สุขสมใจอยากก็จะไม่มีทุกข์สมใจอยากอาจคราวหน้าอาจจะไม่อ้วกอาจจะกินใหม่อีกทีก็ได้นะ
<chuckles>
<laughs> อ่าลองไปดูนะไม่เอาไม่เอาก็ต้องใจได้เป็นสุขให้ได้เนาะ
ไม่เอา
อืม
ครับ
รู้ว่ามันเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภัยแล้วก็ดูโอ้เป็นความสุขที่เราเคยหลอกให้เราคิดว่ามันอร่อยกินเข้าไปตั้งเยอะตอนนั้นมันน่าจะป่วยมากกว่าตอนนี้เราไม่เอาก็ยินดีหยุดมันด้วยใจที่เป็นสุขแล้วกันนะ
ครับ
แต่ถ้ามันไม่มีอะไรกินเราก็ยินดีกินมาด้วยใจที่เป็นสุขได้เนาะ
ครับ
กินเท่าที่เรากินแล้วรู้สึกสบายไงถ้ามันเกินสบายเราก็ไม่กิน
ครับ
ดีไหมเอาตามนั้นนะ
ครับผม
จะเจอที่เอ่อเจริญธรรมเป็นกำลังใจให้เชิญพี่หน่อยครับ <laughs> เชิญพี่หน่อยครับ
โหนนท์ได้ได้โจทย์มาเรียนรู้ร่วมกันเนี่ยทำให้ได้เห็นว่ากิเลสมันมีมันมีเพิ่มขึ้นด้วย มันมีหลายเหลี่ยมมุมมาก แล้วมันก็มีต่อเนื่องด้วยนะคะ เป็นเรื่องราวต่อเนื่องด้วยนะ จนสุดท้ายนี่จากที่อ่าอาการชังขนม มาชังความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกแล้วทีนี้ จนมามีอาการอ้วกนี่ก็ชังอาการไม่สบายของตัวเองที่มันไม่สุขสบายทรมานจากอาการอ้วกอีกนะ มันก็ชังได้อีก ทุกอย่างนี้เป็นเรื่องที่เราต้องล้างมาจนจุดที่ไม่สุขไม่ทุกข์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้องนนท์ไปทำมาแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังวันต่อไปนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะลองประเมินผลดูว่าพอเราเอาไปคิดแบบนี้แล้วมันมันมีสภาพสภาวะยังไงอีกนะคะ ค่ะอนุโมทนาครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่า ต่อไปอาจารย์